ไป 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 อย่าบินหลัง พี่น้องครับ นกเหยียบเจ้าดอนแล้วนะครับนู่นนะครับผมแขวนไว้ข้างหน้านะครับ นกมาสองตัวนะยังนั่งอยู่ตัวน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้กุกเดียวนะครับผมมาตั้ง เจ้า มดหวานนะครับวันนี้แล้วก็เอาเจ้าดอนมาด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นเจ้าดอนไว้เสาสายไฟข้างหน้านะครับ แต่ว่านกป่ามาเหยียบเจ้าดอนนะครับ ครับพี่น้องครับ นกมาเหยียบเจ้าดอนอีกแล้วนะครับพี่น้องครับน่าจะเป็นนกลูกนะครับมานั่งอยู่สามตัวนะครับ เหยียบตัวเดียวนะครับพี่น้องครับยังนั่งบนหลังคานู่นอีก สามสี่แต้มสามสี่ตัวนะครับนี่ตัวนึงด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็นู่นนะครับผมตั้งเจ้าดอนไว้นู่นเหยียบเจ้าดอนแล้วนะครับพี่น้องครับ นู่นนะครับ เดี๋ยวดูตัวตนกันนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นนกลูกอีกแล้วนะครับตอนตบเด็กอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ มาดูกันนะครับนี่นะครับนี่นะครับพี่น้องครับไม่รู้ว่าเสียงไหนนะครับ เอาลงมาดูกันนะครับผม ครับนี่นะครับพี่น้องครับ เจ้าดอน เก็บลูกนกอีกแล้วนะครับพี่น้องครับจริงๆด้วยนะครับ ลูกนกนี่ไอแมงเฉลยมันเยอะนะแมงเหาเหามันเยอะมากเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาออกมาดูนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ขนคอยังไม่ขึ้นไม่เต็มเลยนะครับ นี่นะครับ เจ้าดอนจัดการอีกแล้วนะครับเอาดอนเนาะ อืม อืมเอา เร็ว โอเคนะครับ กับนกต่อมันหมานะครับเจ้าดอนนะครับผม เดี๋ยวเราไปเก็บเจ้า มดหวานกันนะครับพี่น้องครับ มา มาไปลงไป นี่ป่ะ อ่ะ ไป เก็บนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเจ้าดอนเก็บลูกนกแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างนกหวาดก็เมื่อกี้ นกกำลังลงหมาลงหมามดหวานสามตัวด้วยนะครับ แต่ครับจังหวะที่นกหวาดมาพอดีนะครับมันก็เลยเงียบกันไปนะครับ ก็เลย พอนกหวาดออกไป ลูกนกก็เข้าเหยียบเจ้าโดนพอดีนะครับ วันนี้ไม่หมานนะครับเจ้ามดหวานนะครับ รอบเช้าก็ เหยียบเจ้าโดนไปนะครับนกป่าเหยียบเจ้าโดนไปด้วยนะครับ เอามดหวานไปตั้งกับเจ้าดอน เจ้าดอนแย่งซีนหมดนะครับ ไป ครับพี่น้องครับ ก็ตั้งได้ไม่นานนะครับ นกมาเหยียบ เจ้าดอนอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ มันสายไฟนะฮะ <coughs> มดหวานสู้ไม่ได้เลยครับวันนี้ เจ้าดอนเก็บเรียบนะครับเป็นนกเสียงใหญ่ครับตัวนี้ ผมตั้งเจ้าดอนไว้สายไฟข้างนอกนะครับ เก็บ มดหวานก่อนนะครับหมามัน มีนะครับแต่นี้ เดี๋ยวก็ไปเก็บ นกบนพะเนียดนะ ไม่รู้ว่าหลุดไปหรือเปล่านะครับ <laughs> มดหวานสู้เจ้าดอนไม่ได้เลยครับวันนี้ ขันได้ไม่กี่คำนะครับมดหวาน อ่า มันมีนกเหยี่ยวอีกแล้วนะครับพี่น้องครับนกเหยี่ยวเยอะมากในบาง ยิ่งช่วงนี้ด้วยนะครับ ดินมัน ริมน้ำด้วยนะครับแล้วก็นก ป่ามันเยอะ เดี๋ยวเราไปดู กันเลยเจ้าดอนกันนะครับ
นู่นครับพี่น้องครับอยู่สายไฟนู่นนะครับ ดิ้นตับตับตับอยู่นู่นนะครับ นู่นครับพี่น้องครับ ผมตั้งต่ำนิดเดียวนะครับนี่ นี่ครับกับถนนนิดเดียวนะครับ เพราะว่าสายไฟนู่นเป็นแรงสูงนะครับแล้วทางนี้เป็นเป็นหมู่บ้านผมเกียรติตั้งผมเลยตั้งตรงนี้นะครับ นี่ครับ กระดอนจัดอีกแล้วนะครับแย่งซีน มดหวานอีกแล้วนะครับนี่นะครับพี่น้องครับเป็นนกตัวใหญ่สวยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวตนกันนะครับพี่น้องครับดอน แกงหมากลูกแกงหมากวันนี้เจ้าดอนเก็บสามแต้มเลยนะครับวันนี้นะครับตั้งแต่เช้า แล้วก็บ่ายนี้สองแต้มนะครับ <laughs> แต่มดหวานเอาไม่ทันเลยนะครับ นะครับเป็นนกตัวใหญ่มากนะครับนกตัวนี้นะครับ นี่ครับขนเฉลยเต็มหลังนกในบางนี่ อ่าเป็นนกต่อดีนะครับพี่น้องครับผมมองไปเป็นต่อหลายตัวแล้วนะครับ อืมเอาเดี๋ยวเนาะเร็ว อืม จะโดนเก็บ อ่า ได้สามแต้มนะครับวันนี้นะครับตอนเช้าหนึ่งแต้ม แล้วเมื่อกี้ มันช่วงบ่ายนี้สองแต้มนะครับเป็นนกเป็นนกลูกตัวหนึ่งนะครับ
เจ้าโดนนี้เออเจ้ามดหวาน เจ้ามดหวานในวันนี้ไม่หมานนะครับ <laughs> เจ้าโดนแย่งหมดนะครับ โอเคครับ ครับพี่น้องครับ ก็ สรุปหมายนี้นะครับ เจ้าโดนจัดเฉลยอีกแล้วนะครับหนึ่งแต้มนะครับ ส่วนเจ้ามดหวานนี่ มาหมายนี้ไม่ขันนะครับพี่น้องครับไม่ไม่ขันขันได้ไม่กี่คำนะครับ ก็ มีนกหวาดมันบินพอดีอีกแล้วนะครับ ก็เลยยืนเฉยนะครับ เจ้าโดนเรียกมา เสียงใหญ่นะครับ เสียงใหญ่ตัวนี้เสียงใหญ่แล้วก็แข้งใหญ่ นี่ครับแข้งใหญ่ น่าจะเป็นนกมีอายุสักหน่อยนะครับ ก็ สรุป เจ้ามดหวานไม่หมานนะครับ วันนี้นะครับยังทำแต้มให้ตัวเองไม่ได้นะครับ นี่นะครับ หมาย หมายสวยนะครับ ตรงนี้สองข้างเป็นหมู่บ้านนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็ มีนกลงมาจากหลังคาลงมากินในสวนปาล์มนี้นะครับ เป็นสวยวันหลังบุกเข้ามาตอนเช้าๆนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้มัน มันเย็นแล้วด้วยแล้วก็นกหวาดเยอะนะครับ ช่วงช่วงตอน บ่ายๆเย็นๆแบบนี้นะครับ มัน กำลังออกหากินนะครับ กำลังออกล่าพอดีนะครับ ก็ นกดินอันตรายนะครับ พี่น้องครับ ก็เลยต้องเก็บก่อนนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศหมายสวยๆนะครับ นี่ผมตั้ง สายไฟนี้นะครับ ต่ำๆอันนั้นมันเป็นแรงสูง ผมเลยไม่ตั้งนะครับ มันบินขึ้นมาจากดินนะครับ เมื่อกี้บินขึ้นมาจากดินแล้วก็ขึ้นหาเพนียดครับ แล้วก็ โดน เพนียดเจ้าดอนนะครับ ครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ พี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ